ผมชื่อเด็กชายภูวดลนาม คุณพ่อของฉันชอบดูรายการข่าวทางโทรทัศน์เป็นประจำ จึงทำให้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดโรคระบาด ที่เป็นเหตุให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมาก คุณหมอประกาศแจ้งเตือนประชาชนทุกกลุ่มทุกอาชีพ เกี่ยวกับการรักษาความสะอาดของร่างกายและของใช้ ก่อนรับประทานอาหารกับขนมน้ำดื่ม ทุกครั้งจะต้องทำให้มือสะอาดด้วยสบู่หรือครีมล้างมือ โดยไม่ใช้สิ่งของต่างๆร่วมกับผู้อื่นเด็ดขาด อีกทั้งไม่ควรคลุกคลีอยู่ใกล้ชิดกับคนไข้เพราะอาจติดโรคจากพวกเขาเหล่านั้นได้